ทักทายสำบายดีจ้าทุกคน <laughs> มื้อนี้สาวน้อยออกมาสวนอีกแล้วเด้อ ออกมาสวนคือเก่า มาคนเดียวคือเก่าเพราะว่าบ่าวงมซาวเพิ่นก็ต้องเฝ้าฮ้าน สาวต้นหอมก็ไปโรงเรียนจ้า สาวน้อยก็ออกมาหดผัก มื้อนี้สาวน้อยได้ อันนี้สูตรนี้มาหดผักเด้อจ้า อันนี้เป็นน้ำข้าวหมากที่สาวน้อยผสมกับเอ็มร้อย ผงชูรส อ่า แล้วก็กะปิจ้ะ จะเอามาหดหมากพริกแล้วก็หดผักเฮานี่แหละ อันนี้เป็นสูตรที่สาวน้อยได้มาจากป้าจ้ะค่ะ เพิ่นหดต้นหมากพริกเพิ่นงามงามหมากพริกเพิ่นน่ะแล้วก็ดกดกเพิ่นบอกว่าเพิ่นใช้สูตรนี้ เดี๋ยวมื้อนี้สาวน้อยสิมาลองเบิ่งใส่กับต้นหมากพริกของเฮา อันนี้น้ำสาวน้อยใส่ในใส่บัวเรียบร้อย เฮาสิเทผสมลงไป นี่เพิ่นว่าอีกก่อนนะ <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นใส่สูตรนี้หมากพริกเพิ่นงามคักเด้อเป็นหมากดกดกกำลังงามเลย เดี๋ยวสาวน้อยมาลองเบิ่งอ่ะเดี๋ยวเราลองมาหดกันอึ๊บเอ้ยนี่หดใส่ต้นหมากพริกเฮาเฮ็ดเฮาลองเบิ่งมันสิงามคือของเพิ่นอยู่บ่หมากสิดกอยู่บ่ <laughs> หดไปเลยนานนี้ก็จักแม่นบ่าวงมสาวเพิ่นว่านหยังสาวน้อยสิเอาผักหอมมาบงใส่อยู่ดอก เดี๋ยวมาท่าเบิ่งว่าต้นหมากเพชรของเฮาสิดกสิงามคือของป้าอยู่บ่ เดี๋ยวสาวน้อยสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อจ้า <laughs> เดี๋ยวตอนนี้ขอโฮดพักต่อเลย ความตั้งใจของสาวน้อยกับบ่าวงมสาวในตอนนี้ก็คือเฮาสิมาพัฒนาต้นไม้เก่าๆที่เฮาเคยปลูกไว้นี่ ให้เพิ่นงามให้เพิ่นให้เพิ่นฟื้นโตขึ้นมาก่อนนะจ้า และนี่ก็เป็นข่าที่สาวน้อยปลูกไว้ตั้งแต่แรกๆที่เริ่มเฮ็ดนะจ้า <laughs> มื้อนี้เริ่มมาหดน้ำมัน ถากถางหญ้าออก ผักคะต้นผักคะก็ยังอยู่ เดี๋ยวสาวน้อยสิมาหดน้ำ เบิ่งหญ้าสาวเบางมเสาหากระตัดไป ฮกขึ้นมาอีกแล้ว โอ้ย เมื่อยน้ำหญ้า เดี๋ยวสาวน้อยสิมาสับแล้วก็สิหด หดอ่าต้นข่าเดี๋ยวเนาะให้มันฟื้นคืนชีพจักหน่อย แล้วก็สิเอา เอาเฟือง เพราะว่าเพิ่นปั่นข้าวแล้วนาทางลุ่มสาวน้อยสิไปหุบเอาเฟืองมาคุม ต้นคุมก่อเพิ่นด้วยจ้าให้เก็บความชุ่มชื้น แหมเบิ่งสาวน้อยสิมาซับหญ้านี่ออกก่อนนะ อันนี้เป็นต้นมะกะทันสามรสเด้อค่ะ ที่เราปลูกไว้ตั้งแต่แรกๆที่เรามาลงมือทำกัน ก็สิมีอยู่ หกต้นนะคะ มีหกต้น อุ้ย เบิงเบิงมีหังอย่างอยู่นี่ นี่ แม่เต็มเลย อืม อันนี้ก็คือเราปลูกไว้ตั้งแต่แรกๆ เราก็สิมาฟื้นให้พวกเพื่อนงามซะก่อนเนาะครับเนาะจ้ะเป็นอันดับแรก แล้วต่อไปพอพวกนี้ฟื้นโตงามแล้วเราก็จังสิหาแนวมาปลูกเพิ่ม หาต้นไม้มาลงเพิ่ม เพราะว่าตอนนี้ของไส้ไก่ของเฮาบ่าวงมสาวก็ ยังบ่ทันได้ขุดต่อเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาพักเบรกไปเกี่ยวข้าวแล้วก็ไปเฮ็ดห้องน้ำไปไส้ก่อนเนาะจ้า ต้นหมักมีที่ปลูกไว้ ต้นอื่นๆ ต้นหมักต้อง อ่ามีต้นหมักเงาะ มีต้นหมักซีดา หมักฝรั่งนะคะ ที่เราปลูกไว้นะคือบ่รอดจากต้นค่ะ จากการปล่อยปละละเลยของเราไป ก็รอดมีต้นหมักมี มีต้นกล้วยที่ทนทานเนาะค่ะ หมักพร้าวต้นนี้ปลูกไว้กะเกือบบ่รอดคือกัน ตอนนี้เราสิมาฟื้นเอาพวกเพิ่นคืนมาซะก่อนจ้า แล้วเราค่อยสิลงมือ หาต้นไม้มาปลูกเพิ่มเนาะค่ะ ตอนนี้เอาเอาสิ่งเก่าๆให้ฟื้นคืนซะก่อน ตอนนี้สาวน้อยก็ซับหญ้า ออกจากพื้นที่ตรงนี้ก่อน เพราะว่าสะเบางมสาวตัดไปแล้ว แต่เพิ่นก็ขึ้นเร็วๆ เพิ่นตัดหญ้าไปนี่ขึ้น แต่ว่ามื้อนี้สาวน้อยสิ มาสับเอาเงาเพิ่นออกเด้อจ้า แล้วสาวน้อยก็สิเอาเฟือง ไปเก็บเอาเศษเฟืองเศษฟางที่เพิ่นปั่นเข้าแล้วนะคะ มาคุมกอค่ะ แล้วก็กอผักคะของเฮากับต้นมะนาวที่ปลูกไว้มื้อนั้นนะจ๊ะ เดี๋ยวสาวน้อยสับหญ้าแล้วก็สิลงไปหุบเอาเฟืองมาซะก่อนจ้า ตัดซื่อๆบ่ได้ออกเด้อหญ้าอันนี้ ตัดซื่อๆต้องได้ถอนเหง้ามัน และนี่ก็ เป็นต้นมะนาวที่บ่าวงมซาวเพิ่นปลูกไว้มื้อนั้นเนาะจ้าสาวน้อยก็สิเอาเฟืองมาคลุมไว้คือกัน เพื่อให้เก็บความชุ่มชื้นให้เพิ่นเนาะค่ะ เดี๋ยวเราก็สิทยอย อ่ะ คลุมไปทีละต้นทีละต้น นี่ โอ้ หดน้ำซะก่อน สาวน้อยก็บ่เคยเฮ็ดดอกจากเกษตร แต่ก็เบิ่งจากหลายๆช่องที่เพิ่นเฮ็ดเนาะค่ะเราก็เอามาเป็นตัวอย่าง แล้วลองเฮ็ดตามเพิ่นเบิ่ง ลองผิดลองถูกเนาะค่ะ โอ้ย ตอนนี้ก็ ลมพัดแห้งๆแต่ว่าก็เป็นเวลาเที่ยงพอดีเดี๋ยวสาวน้อยสิขึ้นเถียงไปต้มมาม่ากินข้าวซะก่อน บ่าวงมซาวกับสาวต้นหอมบ่ได้มานำมื้อนี้ก็เอาเมนูง่ายๆ ต้มมาม่าสดกัน <laughs> ไปจ้าบัดนี้พักซะก่อนแล้วเราค่อยมาลุยเวียกต่อเนาะค่ะไป แล้วนี่ก็ผักสวนครัวของเฮาก็กำลังออก หน่อออกใบ <laughs> ใกล้สิได้เก็บกินละเด้อ จักหน่อยมานะเฮาก็สิได้เก็บผักกินเองแล้วจ้า ปลูกไว้พอได้เก็บกินเอง พอมีแฮง พอได้แยง พอได้ชมจ้า สำหรับคลิปนี้สาวน้อยก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า แล้วสาวน้อยสิมาทยอยอัปเดตความคืบหน้าในบ้านนาของเฮาให้ทุกคนได้ชมเป็นกำลังแรงใจช่วยกันเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวน้อยก็จบไว้ส่ำนี้เด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกการรับชมที่แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวน้อยสบายดี ขอบคุณหลายๆจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ตอนนี้กะเดี๋ยวขึ้นเถียงไปต้มมาม่ากินข้าวก่อนจ้า